FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวีรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์
สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมนะฮะ สวัสดีปีใหม่น้องตั้มด้วย
สวัสดีปีใหม่พี่ตั้มสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะฮะ
ครับ ก็วัน วันนี้ตั้มมาเจอกับตั้มนะ เพราะว่าจินนี่ไปแล้ว
ครับ เขาบอกผมว่านะ
อ๋อเหรอ
ฝากฝังไว้
ลาใช่ไหม
ใช่
ใช้ ใช้วันหยุดอะเนาะใช่ไหมล่ะ
ใช้วันหยุดใช่วันหยุดเขาก็ไปพักผ่อนไปกินอาหารไปเที่ยวผ่อนคลายอะไรอย่างนั้นครับ
อ่า อืม อืม อืมแต่เงินคนอื่นด้วย ไม่ใช่เงินตัวเองด้วย
อันนั้นผมไม่รู้
น่าจะแบบออกแนวนั้น ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเจ้าตัวเขากลับมาเล่าเรื่องของบรรยากาศที่เขาไปผ่อนคลาย
ครับ ในกรุงเทพมหานครมีเล็กน้อยสำหรับการเดินทาง
นะฮะ ใช่
ไม่ใช่ว่าโล่งทั้งกทมนะ คุณผู้ฟังก็มีติดอยู่เหมือนกันนะแต่เส้นทางเข้าเมืองนี่สิใช่ไหมคุณนพรัตน์
ครับครับ ใช่ครับคุณวีริ
นี่แบบว่าหนาแน่นเลยเนาะ
ใช่
อ่ะ เราเริ่มตรงไหน อ้อ เรานี้ไลฟ์เรียบร้อยแล้ว
ก็
ขออนุญาต
ครับ
Facebook YouTube TikTok Twitter FM เก้าหนึ่ง Trafficpro
ครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วย
อา
อ้อนเยอะๆรักน้อยๆแต่รักนานๆ
นี่ <laughs> นี่ไงคุณศักดิ์ณรงค์ยังบอกว่านึกแล้ว คุณจินนี่ต้องลาวันปีใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ หมายถึงเขาก็อวยพรมาเช่นกันนะคุณศักดิ์ณรงค์นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เฮงๆรวยๆเช่นกัน
ใช่ครับ ครับผม
ฮะ
อ่าอ่ะอย่างนั้นก็ดูสภาพการจราจรกันก่อนแล้วกันคือไปดูเส้นทางฝั่งของพระรามสองก่อนแล้วกันครับ
โอเค ครับ
อ่าพี่ตั้มฮะก็
อ่า
ดูวันนี้จากต่างระดับวังมะนาวมาเนี่ยผมดูแล้วก็ถือว่าปริมาณรถมากแต่ก็ไม่ได้ลักษณะว่าจะมาแบบหยุดนิ่งนะฮะ
อืม เหรอ
ใช่ใช่ดู
อุ๊ยแต่ท้ายมันยาวนะ
ใช่ถึงแม้ว่า
คือเอางี้วังมะนาวมาเนี่ยยังไม่เท่าไรใช่ไหม
ครับ โอเคถือว่าโอเคใช่
ได้อยู่ แล้วก็จะมาเริ่มแน่นเนี่ยก่อนจะถึงวัดเกตุมเนี่ยหลายกิโลเลย
ครับ ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าดูดูข้อมูลจากกรมทางหลวงล่าสุดเนี่ยที่ผมลองไปดูก่อนเข้ามาจอดจุดแจมเนี่ยก็
อา
ดูแล้วรถเยอะจริงแต่ก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
อ๋อยัง ยังหมุน
ก็ยังหมุนไปยังหมุนไปเรื่อยๆได้
ไม่ถึงกับหยุดนิ่ง ๆ นี่
ใช่ใช่นะฮะก็ยังถือว่าได้แต่ว่าแบบไม่ไม่สามารถทำความเร็วได้มากแต่ก็ยังยังไหลๆไปนะฮะไหลๆไปได้อย่างเรื่อยๆแล้วกัน
อืม อาโอเค ครับ อา
ต้องบอกอย่างนี้แต่ถ้าพ้นจากสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนมาแล้วเนี่ยอ่าโอเคเข้าเขตสมัยอ่ามหาชัยเข้ามาทางสมดำดี
อา ครับ
ยังใช้การได้นะครับเราก็จะไปนั่นกันอีกครั้งหนึ่งก็คือรถที่จะขึ้นหน้าด่านดาวคะนองนั่นก็คือเข้ามาในเขตกทมเป็นที่เรียบร้อยอ่าตรงนั้นก็จะเยอะหน่อย
อา อันนี้โซนทางใต้ขึ้นมา
นะฮะ ใช่ครับผม
ตะวันออก
ตะวันออก
อือฮึ
มอเตอร์เวย์
ครับ
มอเตอร์เวย์ตอนนี้ดูล่าสุดจากพัทยาชลบุรีเข้ามา
ครับ
ดีครับยังถือว่าเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องไม่มีปัญหาจุดพักรถบางปะกงตอนนี้ไม่มีความเข้มแล้ว
ครับ อา
นะฮะพ้นมาแล้วเนี่ยดูหน้าด่านลาดกระบังก็ถือว่าใช้การได้แต่ว่าตอนเนี้ย จะมีรถส่วนหนึ่งก็คือรถที่จะเข้าไปทางแถวประมาณกมสิบก็คือจะผ่านแถวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อเข้าไปทางต่างระดับทับช้าง
ครับ เนี่ยแหละชะลอตัวมีอะไรอะ?
ตรงนี้รถเยอะอย่างเดียวครับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับคุณวิรยุทธ์ก็เหมือนแบบน่าจะเป็นสันนิษฐานไว้เบื้องต้นก็คือรถที่มาจากจุดรถบางปะกงอ่าชุดนี้แหละแล้วก็เข้ามาทางหน้าด่านลาดกระบังก็เหมือนเป็นมวลรถมวลหนึ่งที่จะตรงเข้ามาทางต่างระดับทับช้างเพราะว่าหลายท่านเองส่วนใหญ่ก็อาจจะขึ้นต่างระดับทับช้างเพื่อจะออกไปทางวงแหวนตะวันออกอ่าหมุดหมายอาจจะไปลำลูกกาไปธัญบุรีก
อืม ครับ อา อื ม อืม ๆ ๆ เป็นไป็ได้
ว่ากันไปนะฮะ
แต่ให้เลือกระหว่างมอเตอร์เวย์
ครับ
กับบูรพาวิถีบางนาชลบุรี
ครับ ครับ
ชลบุรีบางนาสิ ผมว่าบูรพาวิถีดีกว่าเนาะ
อ่า ดีกว่าครับก็ใช่ใช่จะมีมีรถเยอะหน่อยก็คือแถวแถวช่วง
โล่งเลย อ๋อใช่
เหนือแมคโครบางพลีหรือว่าเชียงกงบางพลีเนี่ยแหละที่
ก็ที่จะมาเชื่อม
ใช่จะมาเชื่อมต่อทางพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์
เออ
นะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าพ้นมาแล้วก็ไม่มีปัญหา
แต่ท้ายไม่ยาวเท่ากับมอเตอร์เวย์ไง
ถูกต้องครับใช่แต่โอ้โหแต่มอเตอร์เวย์ก็ถือว่าท้ายท้ายค่อนข้างจะสะสมอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม ครับ ครับ
นะในเส้นทางนี้
อันนี้ตะวันออกแล้ว มาสายเอเชียบ้าง
สายเอเชียใช่ไหมครับโอ้โหต้องบอกว่าถ้าจากช่วงต้นชั่วโมงนะกับนชิตมาเนี่ยไล่ขึ้นมาเยอะเลยนะสายเอเชียนี่ก็แน่นนะ
อืม เหรอ?
แน่นไล่มาเลยเพราะว่าดูมวลรถถ้าผมผมขออนุญาตแล้วกันไล่มาจากนครสวรรค์เพราะว่าเอ่อทั้งมวลรถที่มาจากกำแพงเพชรเอง
ครับ
นะฮะมาจากทางพิษณุโลกเองเนี่ยเข้ามาทางจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ผ่านเข้ามาทางสะพานเตชาติวงศ์นะฮะก็ถนนพหลโยธินเชื่อมมาเลยเชื่อมยาวๆมาถนนสายเอเชียนี้รถมาก
อะฮะ ครับ
จุดแรกที่มีปัญหาสำหรับฝั่งถนนสายเอเชียก็คือทางฝั่งอำเภอสัพยา
ครับ ครับ
จังหวัดชัยนาทเอ่อองค์ประกอบหนึ่งที่ได้คุยกับทางสารวัตรทางหลวงสิงห์บุรีก็คือมันจะมีตรงช่วงอำเภอสัพยาเนี่ยจะมีเรื่องของแนวเบี่ยงการก่อสร้าง
ครับ อ๋อ
ตรงเนี้ย เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับท่านท่านก็บอกว่ามีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่แหละ
อืม
คือต้องทำป้ายลักษณะเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้รถที่จะเข้ามาเนี่ย
อา
ใช้เส้นทางได้ได้ได้สะดวกขึ้นเพราะว่า
อา
บางทีเหมือนเส้นปากมันจะจะยังไม่เสร็จเพราะว่ายังมีการทำงานใช่ไหมครับคุณวิริยุบางทีบางท่านก็อาจจะแบบอาจจะสับสนหรือว่าอาจจะงงแล้วก็มีการชะลอตัวหน่อยตรงนี้ก็มีการพยายามที่จะปรับปรับเรื่องของตรงเนี้ยแก้ไขไป
อืม ครับ ครับ อือฮึ
นะฮะแต่ก็ดูแล้วรถก็ยังเติมเข้ามานี่แหละก็ยังทำให้การจราจรยังหนาแน่นสำหรับเส้นทางตรงสัพยานะครับ
อืม ผ่านเข้ามาแล้ว เข้ามาอยุธยามา
ก็สิงห์บุรีเข้ามาเยอะนะฮะอ่างทอง
อ๋อคุณ ตอนยังอยู่ตรงนั้นอยู่ ยังแน่น นัวเนียอยู่งั้นอยู่เลยเหรอโอ้โฮ
โนนี่อยู่โนเนยอยู่นะฮะ
โอ้โฮ
อ่ะถ้าพ้นจากแถวช่วงอ่างทองเข้ามาผมว่า
อา
คลายตัวขึ้นนะคุณวิริยุทธ์คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับก็จะไปแน่นกันอีกครั้งหนึ่งก็นี่เลยฮะจากแถวแถวโรงพยาบาลราชธานีก็คือในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงเข้ามาทางต่างระดับบางปะอินนั้น
อะฮะ ครับ อืม
แน่นจริง
อืม
การจราจรแน่น
เนี่ยคุณสุนีมาทาง YouTube บอกว่าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จากเชียงใหม่มาถึงอยุธยา
ครับ
สิบเอ็ด ชั่วโมง
สิบ
สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง
สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ย นี่ยังไม่ ยัง ยังไม่เข้ากรุงเทพนะยังอยู่อยุธยาอยู่นะ
ครับ โอ้
บ้านอยู่พระโขนง บอกแล้วจะถึงพระโขนงจะกี่ทุ่มคะ โอ้โฮ
โอ้
เนี่ย
ขอ ถ้าตอนนี้ใช่ไหม ผมว่าขอให้พ้นตรงนี้ก่อนนะคุณสุนี ก็คือขอให้พ้นตรงต่างระดับบางปะอินมาก่อนอะ
โอ้โฮ คน โอ้โฮ ไป
แต่มันแน่นจริง
<laughs> บางปะอินก็เข้ากรุงเทพแล้ว
ใช่ ๆ ก็ต้องพ้นอะ
<laughs>
ต้องพ้นจริง ๆ เพราะว่าคือคือดูจากภาพแล้วแน่นจริง
อะฮะ อือฮึ
ๆ นะคุณวินิจ คือแบบ
อืม ๆ
ไม่ใช่ไหลไปเรื่อย ๆคือครับ
ครับ
ค่อย ๆ ขยับ ขยับขยับไป
คเออเข้าใจเข้าใจ
จะเป็นประมาณนั้นนะครับ
เอานิดหนึ่งนะ หลายท่านเดินทางกันแบบเป็น
ครับผม
ห้าหก เด็ก เด็ก ๆ นะ ห้าหก ชั่วโมงนี่ถือว่าเด็ก ๆ นะ
ครับ
เทศกาลใหญ่ ๆ แบบนี้นะต้องมี
ครับ
สิบ สิบ อัป อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือถ้าหากว่าไม่ไหว มันจะมีอาการที่บอกเนี่ย เขาบอก แปดสัญญาณเตือน
ครับ
ต้องหยุดพักเมื่อขับรถเป็นเวลานานๆ
ครับ โอ้ ครับ
อา เขาฝากเตือนกันมาหลายคนเจอปัญหารถติดนะ
ครับ
ต้องอยู่บนถนนเป็นเวลานาน ๆ เนี่ยแหละ
อืม
อาจจะ แล้วก็ใจก็อยากจะกลับบ้านแล้วไง ไม่อยากพักแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าคุณมีอาการเหล่านี้หนึ่ง
ใช่ ครับ
ก็คือหนังตาเนี่ยลืมไม่ขึ้นแล้ว
ครับ
อันเนี้ยสัญญาณแล้วว่าคุณต้องพักแล้ว
อืม
ขับรถส่ายไปส่ายมาแล้ว ไม่ได้เมานะ คือมัน
คือ
นานแล้วอะ ขับนานแล้วอะ
ใช่
มันล้าแล้ว
ครับ ครับ
ใจลอยไม่มีสมาธิ
อืม
จำไม่ได้ว่าขับผ่านอะไรมาในช่วง สองสาม กิโลที่แล้ว
อืม
เริ่มลอยแล้วไง
ครับ
เริ่มไปแล้ว เหวอแล้วอา
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
อา
มึนศีรษะ มองข้ามสัญญาณไฟหรือป้ายจราจร
ครับ
หาวบ่อยต่อเนื่อง หงุดหงิดกระวนกระวาย อันเนี้ยต้องเบรกแล้ว ต้องหาที่พักแล้ว
ครับ
ล้างหน้าล้างตาต้องงีบเสียหน่อยเพราะไม่อย่างงั้นแล้วเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงจริง
อืมใช่
ๆ
คือมัน มันเกิด คือจะบอกว่ายังไง เรา เรา ผมก็ไม่เคยขับรถนะ แต่ว่า
อืม
มันจะมีภาวะ คือเหมือนเป็นภาวะความเครียดโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ตัว
ถูกใช่
บางทีเราก็ใจก็อยากจะถึงจุดหมาย
ใช่
แต่มันระยะทางรถก็ติด ไม่รู้จะทำยังไง
ผม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็มี
ผมเคย
มีความเสี่ยงได้
ขับรถไปเนี่ยห้าร้อย
ครับ
กิ ไปคนเดียวด้วยไปคนเดียวไปถึง
ครับ ครับ
ตามันเปิดอยู่ มันเห็นทุกอย่างแหละ
ครับ
มันเห็นแต่มันรู้สึกลอยอะ
อะฮะ
อย่างที่บอกอะมันลอย
ครับ
ๆ อะมันไม่มีสมาธิ
อืม
เรารู้สึก เฮ้ย คือตอนนั้นเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะเข้าสู่ช่วงหลับในแล้ว
อา อันตราย
หลับในนี่ไม่ใช่ว่าตาเราปิดนะตาเราเปิดอยู่
ครับ
แต่เราไม่มีสติแล้วไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยต้องพัก เนี่ยหยุดปุ๊บ
อืม
เข้าล้างหน้าล้างตากาแฟสักแก้วหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หลับ
ครับ อืม
มันไม่หลับหรอก แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ ได้งีบอะ ให้กาแฟมันทำงานคือ
เหมือน ให้มันสดชื่น รู้สึกเฟรชก่อน
ใช่ที่ ที่พูดบ่อย คือกาแฟ กาแฟ อ อืม ดื่มไปถึงมันยังไม่ทำงานนะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทียี่สิบ
อะฮะ
นาที มันถึงจะเริ่มเห็นผลเพราะฉะนั้นพอดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บ
ครับ
ถ้า ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณไม่ไหวจริง ๆ ดื่มปุ๊บคุณหลับเลย
อืม
แล้วประมาณสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ตื่นขึ้นมาพร้อมกาแฟทำงาน
ครับ
ดีดเลยนะ
จะ เฟรช มากเลยนะครับ พร้อมออกเดินทาง
<chuckles> แต่บางคนแพ้กาแฟ
อา ใช่
ไม่ไหว ก็ลองหาพวก
ก็ต้อง
ซุปไก่
อืม
ไอ้นี่ก็โอเค
ครับ
ซุปไก่
ครับ
บางคนไม่ชอบอีกบอกกลิ่นไม่ได้กลิ่นมันคาวไป
อะฮะ ครับ
ก็ต้องหาอะไรนะ ไอ้ เปปไทด์ อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อา คือให้ ให้มีอะไรเข้าไปเสริมให้รู้สึกว่ามัน
อา <clears throat> อืม
มันตื่นตัว
ๆ
ล้างหน้าล้างตา
ใช่ๆ
นะ ให้ ให้ให้รู้สึกว่า
ๆ
โอเค ร่างกายของคุณได้พักผ่อน แล้วก็
ใช่
พร้อมที่จะไปต่อ
ใช่
เพราะว่าบางที บางทีทางเจ้าหน้าที่ เราก็ยังคงย้ำเหมือนกันว่า อาโอเค
ครับ
คุณจะออกเดินทางในช่วงเทศกาล
ครับ
ความพร้อม
ครับ
ตัวผู้ขับขี่ ยานพาหนะ
อืม
อ่า การศึกษาเส้นทางสามสี่
อืม
อย่างมันคือองค์ประกอบรวมในการเดินทางนะคุณวีรยุทธนะ
อืม เมื่อคืนหนักด้วย
ครับ
นอนน้อยด้วย
ครับ
ขับรถมาแล้วคนในรถก็ไม่ได้ช่วยคุยเลย เพราะว่าทุกคนก็หนักเหมือนกัน
ครับ
หลับกันหมด มีเราคนเดียว อย่างเงี้ยอันเนี้ยน่ากลัวนะครับ
ครับ ใช่
อะ ก็ฝากกันไว้นะหนังตา
ครับผม
คือหนังตาหนักแล้ว หนักแล้ว หนังตาเนี่ย
ครับ
ลืมตาไม่ขึ้น ขับส่ายไปส่ายมา ใจลอยไม่มีสมาธิ
ครับ
จำไม่ได้ว่าผ่านอะไรมา สองสาม
ครับ
กิโลที่แล้ว
ครับ
มึนศีรษะ มองข้ามสัญญาณไฟหรือป้ายจราจร หาวบ่อยครั้ง
ครับ
หงุดหงิดกระวนกระวายคุณต้องพักตัวเองแล้วล่ะ
ครับ แวบเดียวจริง ๆ นะ คือมันเสี้ยวเดียวเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะ
อะโอ้ ใช่สิ ใช่สิ ถูกต้อง
นะครับอะย้ำกัน
แวบเดียวจริง ๆเนาะ
ครับผม ครับ
อะ โอเค ต่อครับคุณนพรัตน์ เมื่อครู่นี้ไปแล้วใช่ไหม
ก็
สายเหนือ
สายเอเชีย
เหนือ
อา
เอ่อ ใต้ ตะวันออกที่เรา
ครับ
blank อ่า ที่เรายัง ยังไม่รายงานสายอีสาน เพราะว่า โอ้โฮ
<chuckles>
อา เชิญ เชิญ
ยาวจริงครับ ต้องบอกว่าการจราจรนั้นหนาแน่นอย่างที่ถ้าเป็นข้อมูลกันด้านถนนมิตรภาพ
ครับ ครับ
มิตรภาพนั้นต้องบอกว่าชุดสุดท้ายถ้าผมดูตามแผนที่ที่คุยกันนะ ก่อนจะเข้ามาจอดจุดแจมเนี่ย
น้าชิดนี่ใช่ไหม?
ใช่ครับ คุยกับน้าชิดอยู่เนี่ย
อืม
คือชุดสุดท้ายอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
อยู่ที่ตัวเมืองขอนแก่นอยู่แถวท่าพระครับ
อะฮะ
แล้วก็ ก็ยัง ยังเติมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ยังแน่นๆเนี่ย
อืม
โอ้โห ตั้งแต่แถวรอยต่อขอนแก่นเข้ามาทางเขตบัวลายนะนครราชสีมา
ครับ อา
นะ ต่อเนื่องเข้ามาทางแถวแยกบ้านวัดนะฮะ แยกบ้านวัด อำเภอคง
อา
อ่า จังหวัดนครราชสีมานะ อันเนี้ยคือแน่นเข้ามาจริงๆ
อา ครับ
คือพอชุดเนี้ยเข้ามาก็จะมาเติม มาเติมเข้ามาทางตัวเมืองแล้วก็จะเติมเข้ามาที่ต่างระดับสีคิ้วเพื่อจะมุ่งหน้ามาทางเขตปากช่อง
อืม อือฮึ ครับ
อันนี้ชุดหนึ่งที่ ที่ยังอยู่ห่วงนี้เนี่ยคืออยู่แถวแถวช่วงอำเภอโนนสูงอยู่นะคุณวิรยุทธ์ อันนี้ชุดนี้อยู่ที่โนนสูง
เออ ๆ ๆ
ชุดนี้โนนสูง แล้วก็ชุดที่อยู่หัวแถวคือชุดจากปากช่องเข้าไปทางนค อ่า สระบุรี
อืม มันไม่ได้ติดเป็นเส้นเดียวกันนะ
ไม่
คือจะเป็นท่อน แต่แต่ละท่อนเนี่ยเป็น สิบ กิโล สิบ กิโลอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ ก็ที่ณชิดบอกมาล่าสุดเลยส่งข่าวมาคือรถที่ลงมาจากลำตะคองมาจากต่างระดับ
อืม
ต่างระดับสีคิ้วเข้ามาเนี่ยท้ายอยู่ที่ต่างระดับปากช่อง
ครับ อา
เข้าไปทางเขตสระบุรี
อะฮะ
รวมระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร
อือฮึ
ครับ
สี่สิบ กิโลเมตร
ใช่
เอ่อ คุณอภิชาติก็ส่งมาบอกเดินทาง
ครับ
เดินทางปลอดภัยทุก ๆ คนนะครับ
ครับขอบคุณมาก
อืมคุณพงศกรสติ๊กเกอร์มา
ครับผม
คุณวุฒิบอกสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
ขอให้เฮงๆตลอดปีและตลอดไปเช่นกันนะฮะสวัสดีปีใหม่เช่นกันคุณสุรเดช
ครับผม ครับ
เอ่อ คุณสมพงษ์ก็สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
เช่นกันครับผม
คุณยัง คุณยังบอยให้มา ห้าสิบ ดวง โอ้โห
โอ้ ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณด้วยนะครับ ตอนคุณจิตวิสุทธิ์ เอ่อ คุณจิตวิสุทธิ์อยู่คุณจิตวิสุทธิ์เขาไม่ให้นะเขาไม่ค่อยชอบ
อ๋อ ครับ อ้าว เหรอครับ
เออเขาชอบคุณนพรัตน์
นี่
ให้ไปห้าสิบดวง
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม
<chuckles> ผมก็
ไม่อยากให้เครียดอะ เพราะบางทีผมก็รู้การเดินทางบางทีมันเครียดนะ
เพราะ <chuckles> ผมเครียดเลยล่ะต้องบอกเลยว่าเครียดเลยล่ะ
เครียดเลยอะเออ นะครับ ก็อยากอยากให้แบบรีแลกซ์บ้าง
อืม
แบบบางทีเหมือนกันนะสุ
อืม คุณยังบอยมาต่อบอกเมื่อวานนี้ออกจากขอนแก่นเที่ยงตรง
ครับ ครับ
นะ ถึงกทมตีหนึ่ง
อื้อฮือ
สิบสาม ชั่วโมง
แน่น
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ครับ
นั่นก็ทะยงทยอยไม่ทะแยงสิ ทยอยกันมาตั้งแต่เออ
ทยอยเข้ามา
มาเรื่อยๆ แล้ววันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบ
ครับ
เอ้ย
ครับ
ก็คือรถเยอะจริงๆตอนออกอะใช่ไหม
จริงๆครับ ก็อย่าง อย่างเมื่อคืนช่วงที่ ที่ดูแลคุณผู้ฟังตอน
อือๆ
สามทุ่ม ถึงเที่ยงคืนเนี่ยผมมีโอกาสคุยกับทาง
อืม
อ่า ท่านสารวัตรทางหลวงนครราชสีมาบอกถามว่าชุดสุดท้ายอยู่ไหน คือประมาณ สี่ห้า ทุ่ม ก็ยังอยู่ตรงปากช่อง แต่โอเคท้ายคือไม่ได้ยาวมากแต่ก็ยังยังแน่นเติมเข้ามาเรื่อย
อืม
ๆอยู่
สี่ห้าทุ่มเมื่อวานน่ะอยู่ปากช่องอยู่เลย
ใช่ครับ อยู่ปากช่อง
แล้วก็น่าจะมีการออกตั้งแต่ตีสี่ตีห้าวันนี้เหมือนกันใช่ไหม
ก็มีครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอย่าง อย่าง อ่า ทางฝั่งของสรรพยาเอง อย่างทางสารวัตรทางหลวงสิงห์บุรี
อืม
ท่านก็บอกว่า
อือฮึ
อะ คือช่วงสาย ๆ เนี่ยเตรียมรอรถ
อืม
เพราะว่ารถจากสายเหนือมาเติมแน่ ๆแต่ว่าเขาก็คาดการณ์ว่ากว่าจะมาถึงเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก
อื ม
สิบ โมง ประมาณเที่ยง
อืมอือ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะรองรับเรื่องของ
ๆ ๆ
อ่า จุด
ครับ
รถที่จะ จะเข้ามาในพื้นที่หลัก ๆ อยู่
อา
นะครับ ใช่ครับ
ครูพัฒน์สวัสดีปีใหม่สองตั้ม สวัสดีปีใหม่ครับครูพัฒน์
โอ้สวัสดีปีใหม่ครับ คุณพัดครับผม
ปีนี้ไม่ได้ไปไหนบอกเฝ้ากรุงเทพได้ค่าจ้างวันละ พันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย คุ้มครับ
คุ้มครับ
อ่า
คุ้ม
เดี๋ยวเขากลับมาหมดแล้วเราค่อยไป
ๆ อา <chuckles> อ๋อใช่ๆ
นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูจากคุณผู้ชมด้วยนะ เผื่อมีท่านใดที่จะแจ้งเรื่องของการเดินทางคุณสมปองฮะทักทายกันมา
ครับ อาได้ครับ ครับ
คุณนราธิปบอกว่าเมื่อสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเอ่อ
ครับ
แม่ขึ้นทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์จะออกไปทางศรีนครินทร์
ครับ
แกเจอหมาอยู่เลนขวาสุด แอบอยู่ขอบทางขวามีคนแจ้งยังฝากดูด้วย ยังนะฮะ โอเคส่งเรื่องให้เลย
อาอย่างงั้น
อ่าทีมงานบอกโอเคฮะ
ได้ครับ อา ได้ เดี๋ยวประสานงานให้
คุณสรันสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
มีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะครับ
ครับ
โอเคประมาณนี้
อืม นะฮะอะก็เดี๋ยวผมเติมต่อตรงบนถนนมิตรภาพอีกสักนิดหนึ่งนะครับก่อน
ได้ได้
ก็เข้ามาทางรอยต่อตรงมวกเหล็กสระบุรีนะ
ครับ
เข้ามาแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวตามกันได้ ก็จะไปแน่นอีกทีหนึ่งก็คือถนนพหลโยธิน
ครับ
จากหนองแคเข้าไปทางวังน้อย พระนครศรีอยุธยาการจราจรก็หนาแน่นดูแล้วน่าจะมีการเปิดช่องทางพิเศษแล้วด้วย
ครับ อืม
นะครับ ก็ท้ายนี่ยัง ยังแน่นๆอยู่แถวๆใกล้เคียงกับค่ายอดิศรนะครับ
อือฮึ
อืมนะฮะอ่ะผลจากรอยต่อแถวๆช่วงหินกองเข้าวังน้อยมาแล้วก็ดีครับแล้วก็จะไป แน่นอีกครั้งหนึ่งก็คือแถวตรงข้ามตลาดน้ำทุ่งบัวชม
ครับ
นะครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปทางต่างระดับบางปะอิน
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็ยังแน่นอยู่เหมือนกัน
อาคุณสรันบอกว่ามา
ครับผม ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้อยู่บ้าน อยู่บ้านในกรุงเทพใช่ไหมคุณสรันไม่ได้ต่างจังหวัดใช่ไหมก็มาฟังเจาะจุดแจมกันขอบคุณนะฮะ
ครับ ครับ อืม ขอบคุณมากๆครับผม
อีกท่านหนึ่งบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทาง
ครับ
YouTube
อ่าขอบคุณครับผม
ดูอากาศกันหน่อย
สภาพอากาศ
ไอ้หมดยังเดี๋ยวก่อน เมื่อครู่นี้มิตรภาพยังไม่หมดใช่ไหม
ครับ อ๋อมิตรภาพหมดแล้วครับมิตรภาพผมเติมให้เป็นเป็นในส่วนของทางพื้นที่จากขอนแก่นเข้ามาอ่ามาแล้วก็ต่อเนื่องมาทางปากช่องเข้ามาทางเขตสระบุรีที่การจราจรก็ยังแน่นอยู่
หมดแล้วเหรอ อืม อือฮึ ทั้งคืนนะ ดูแล้ว น่าจะอย่างนั้นเนาะ
น่าจะ น่าจะมีทั้งคืน
หรือถึงเช้าเลยก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
อาจจะเป็นไปได้ ใช่ครับก็เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเส้นทาง
อืม
สามศูนย์สี่เดี๋ยวมาปิดท้ายกันอีกทีหนึ่งได้
โอเค เพราะว่ามีบางท่านก็คิดว่า
ครับ
เอ้ย เอาให้เขาไปกันถึงก่อน แล้วเราค่อยออกมืดๆก็แล้วกัน ก็เนี่ยยังมีนะ ผมเชื่อว่ามีหลายท่านหรืออาจจะเมื่อคืนหนักยันหว่าง
มีครับ ยันหว่างใช่
ใช่ไหม แล้วก็นอนหลับไง
ครับผม
หลับเสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่
ครับ
ยังไม่ได้อะ ร่างกายมันยังไม่พร้อมอะ ก็กะว่า
ครับ
อ่ะ กินข้าวกินปลาอยู่กับที่บ้านอีกสักวันนึง
ครับ อ่า
แล้วมืดๆค่อยออก น่าจะมีอีกชุดหนึ่งแบบนี้เหมือนกันนะ
ต้องใช่ครับแต่ก็ถ้าถ้าถามว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เองเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็จะเริ่มสตาร์ทงานกันบางท่านเองโอเคบางท่านที่เผชิญการเดินทางก่อนเมื่อวานนี้ถือว่าได้เปรียบเพราะว่าได้พักที่กรุงเทพก่อนแต่บางท่านเองที่จะต้องเดินทางทำงานวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม อืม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  ครับ อือฮึ
สำหรับการเดินทางแล้วก็ถ้าบางส่วนก็ถ้าเดินทางกลับช้าก็ถือว่าโชคดีว่าอาจจะเริ่มงานช้าหน่อยอะไรอย่างนี้
อา อ๋อก็คิดว่าสัก สองทุ่มออก กะว่าถึงกรุงเทพสักตีหนึ่งตีสอง
อ่า ครับ
แล้วนอนสักไม่กี่ชั่วโมงค่อยไปทำงาน ทานโทษอาจจะถึงเช้าเลยนะ
โอ้โหมีเหนื่อยผมบอกเลยใช่
นะว่าไหม ออก ออกทุ่มสองทุ่มนี่มี มีถึงเช้านะ
แล้ว ต้องเผชิญกับการเดินทางเปิดงานเปิดวันแรกของการทำงานในกรุงเทพอีก
โอ้โฮ ก็ไปแบบสโหลสเหลนะ
<laughs>
ว่า <chuckles> แบบวิญ วิญญาณไม่เข้าร่างอะ ไปนั่งทำงาน อะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบบางทีก็ผมว่าเพราะว่าเท่าที่ถามเพื่อนอย่างหลายๆท่านเองอะโอเคอยากจะเดินทางกลับก่อนหรือว่าอาจจะเดินทางกลับหลังเพราะว่าถ้าถ้าเริ่มทำงานช้าหน่อยก็อาจจะได้เปรียบหน่อยเรื่องของการพักผ่อนแต่บางท่านเองอาจจะรีบกลับเข้ามาก่อนเพราะว่าจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินการทำงาน
อืม อืม ครับ อือฮึ อืม อืม ถูก
ปีใหม่อ่าขึ้นปีใหม่ด้วย
ใช่ โอเค
ครับผม
ลักษณะอากาศทั่วไปอุณหภูมิจะเขยิบขึ้นนะคุณผู้ฟังฮะพยากรณ์อากาศ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปถึงพรุ่งนี้ หกโมงเย็น
อืม
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงฮะ
ครับ
ทำให้ประเทศไทยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ครับ
แต่ก็ยังเย็นอยู่อะครับ รวมๆนะฮะ
อากาศยังดีอยู่ครับ
ใช่ เย็นถึงหนาวมีหมอกในช่วงเช้า
ใช่
ฝนเล็กน้อยบางแห่ง
ครับ
โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ก็ฝากเตือนดูแลสุขภาพอากาศเปลี่ยนนะฮะ ก็เปลี่ยนแปลงตลอดอะช่วงนี้นะ
ครับ
เอ่อ อันตรายก็ว่ากันไป โอเค
ครับ
เอามาภาคเหนือถึงพรุ่งนี้ หกโมงเย็นนะครับ ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก
ก็ยังเย็นอยู่
ไม่ใช่ยอดดอยนะ อันเนี้ย
โอ้โฮ
บ้าน บ้านข้างล่างไงนะ บ้านเรือนประชาชนข้างล่างไงนะ
ครับ
กลางวัน ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบครับ
ครับ
ยอดดอย สี่ถึงสิบเอ็ด องศา
ครับ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็เย็นถึงหนาวว่า สิบสองถึงสิบเจ็ด โอ้โห
อืม
ตื่นเช้ามา สิบสองถึงสิบเจ็ด กลางวันยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้ายอดภู
ใช่เลย ครับ
เจ็ดถึงสิบสอง องศา
ครับ
ภาคกลางอุณหภูมิจะสูงขึ้นหนึ่งถึงสอง
ครับ
องศานะฮะ เอ่อ ต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ก็อย่างที่บอกก็ยังได้อยู่
อืม
สูงสุดยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด
ครับ ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่ ภาคตะวันออกสิ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย
ครับผม ครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
อืม อันนี้ก็เริ่มเห็นว่า อา อากาศทางภาคตะวันออกก็เริ่มร้อนขึ้นนะครับ
ใช่ ภาคใต้สองฝั่งฝนพอกันประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยอ่าวไทยเนี่ย
ครับผม
สิบเก้า
ครับ
ถึงสามสิบเอ็ด
อืม
อันดามัน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม อุณ- เอ่อ อุณหภูมิอันดามัน ภาคใต้ตะวันออก ตะวันตกเนี่ย จะ จะสูงกว่า
อา ใช่
เอ่อ ตะวันออกเล็กน้อยจะติดขัดทำไมเนี่ยฮะ
ครับผม
มันพูดติดอ่างโตตะโตตะอยู่เนี่ย
<chuckles> อะ กรุงเทพครับ คุณวีรยุทธ์ครับผม
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศา อันนี้คือต่ำสุดนะ
ตอนเช้าตรู่เลย
เช้าตรู่ใช่อากาศดี
ที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนี่ย
ครับอากาศ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด
กำลังนอนเพลิน ๆ เลยครับ
ใช่ถูก
ดี บางทีอยากจะต่อเนื่องเหมือนกัน
อาแล้วยิ่งกลับมาดึก
แต่ไม่ได้
ๆ เนาะ ไม่กลับมาเหนื่อยๆ
อา
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานทำการอะ ไหนๆก็ไหนๆ หยุดไปอีกวันหนึ่งแล้วค่อยหางานใหม่ทำ
ครับผม
ออก <chuckles> โดนไล่ออก
นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ดีนะ นะครับ ก็สูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา ก็ก็คงยังคงประมาณเท่าเดิมอยู่นะครับ
ครับ ใช่ ๆ
ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไป
ใช่ แล้วอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นด้วย
ถูกต้อง
หนึ่งถึงสอง องศาประมาณนั้น
อา ใช่ครับผม
นะ
ก็ อา มี มีเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ก็จากคุณ เอส พี คุณหนิง เอ่อ คุณหนิงบอกว่า ประโคนชัยรถติดมากค่ะ ติดมา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วไม่ขยับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ นะครับ
โอ้โฮ
ก็มีเหมือนกันอีกท่านหนึ่ง
อะฮะ
แล้วก็คุณ เมื่อกี้ผมเห็น ไปไหนแล้วอะ
คุณคนตาคลีมาสวัสดีปีใหม่
<chuckles> หาไม่เจอ
สวัสดีปีใหม่นะคร
สวัสดีปีใหม่คัรับ
บ คุณวุฒิบอกสงสัยคุณจินนี่จะร้องวีซิงข้ามปี ไม่แน่นะ ทำเป็นเล่นไปนะ
อาใช่
อยู่บ้าน แล้วผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ไปไหนหรอก วันนี้ก็ใช้สิทธิ์วันลาอยู่บ้าน
ก็ อาจจะลองถามเขาก็ได้ครับ
ซ้อม ซ้อมลูกคอไง
โอ้โฮ
เออ วีซงวีซิง
นี่เขาก็ร้องเพลงเพราะนะ
ก็คนเขาก็อวยกันไปอะ
อันนี้ผมไม่รู้นะคุณจิตรวิสุทธิ์
คนเขาก็อวย
<chuckles> นะครับ
ครูพัฒน์บอกตอนแรกจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดสตือแต่แล้วก็ไม่ได้ไปสวดมนต์ที่บ้านคนเดียว
ครับ ครับ
อ่านะครับ
อื มนะครับ
คุณปลาช่อนย่างเกลือบอกอีสานผ่านบ้านไผ่
ครับ
ตัดเข้าชัยภูมิลพบุรี อ๋อนี่มาทางรอง
โอ
อ่า บ้าน้ ไผ่เข้ามาทางลพบุรีสระบุรี บอกว่าเวลานี้ดีกว่าเยอะเลยครับ
แสดงว่าออกมาทางม่วงค่อมใช่ไหมครับ อ๋อออกมาทางนั้น
อืม
แล้วก็ใช้ทางหลวงสระบุรีสระบุรีหล่มสัก
ครับ
หรือว่าทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เข้ามา
เคยใช้เส้นนี้ เพราะตอนนั้นมิตรภาพแน่นมาก ผมเคยใช้เส้นนี้ถนนก็แน่นอนนะสู้มิตรภาพไม่ได้ ตอนนู้นนะนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อะไรอย่างไรบ้าง
ครับผม ครับ ก็ ก็ถ้าดู
เนาะ
หน่อยๆก็คือจะมีแน่นๆคือบริเวณแยกม่วงค่อมนะคุณวิริยุทธ์แล้วก็เข้ามาที่แยกมะนาวหวาน
อืมครับ อือฮึ
นะตรงนี้อ่ะโอเครถเยอะอยู่แต่ว่าถ้าตรงมาทางเขตตัวสระบุรีเองแล้วถือว่าดีขึ้น
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ อะ
นะครับผม
ฮะ คุณปุ๊ เอ่อ บอกสวัสดีครับเดินทางมาเมื่อคืนนี้รถก็ติดเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุก ๆ คนด้วยความปรารถนาดีจากปุ๊อีสานพาเบิ้ง นี่
อืมนะ
บางบัวทองรถไม่มีเลยครับ คุณสำรวย บอก <chuckles> ไปอยู่มิตรภาพกันหมดมั้งตอนนี้
นะฮะครับผม
แล้วก็ เอ่อ เมื่อคืนติดจากปากช่องถึงสระบุรี สอง ชั่วโมงครึ่ง จากปากช่องมาสระบุรีเนี่ย
อืม
สอง ชั่วโมงครึ่ง คุณปุ๊บอก
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดานะ
ครับใช่นะฮะ
เออ แล้วก็คุณปลาช่อนย่างเกลือบอกว่าทางวิ่งพอได้รับได้ อ๋อ ก็เส้นที่ เอ่อ มาทะลุลพบุรีอะ
อ๋อโอเคพอพอได้อยู่ใช่ไหมฮะหลายๆท่านเองบางทีก็อาจจะเดินทางจากชัยภูมิมาก็มามาเส้นทางนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ
เลี่ยงมิตรภาพอะอืม ใช่
อ่ายังไงขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอ่ะผมปิดท้ายหน่อย
ครับ
ก็อีกเส้นทางหนึ่งสามศูนย์สี่ครับก็
อา
ตอนนี้จากทางฝั่งของปักธงชัย
ครับ
จะเข้ามาทางแยกกบินทร์บุรีการจราจรก็ยังคงหนาแน่น
อา อืม
คือจะเป็นลักษณะแน่นลงมาด้วยตามกายภาพของถนนสามศูนย์สี่เองนะครับแล้วก็ตรงช่วงรอยต่อคือจากวังน้ำเขียวเข้ามาทางปราจีนบุรีอ่ะตรงนี้ด้วยด้วยกายภาพอยู่แล้วก็ทำให้รถเนี่ยหนาแน่นแต่เจ้าหน้าที่เองเท่าที่คุยกับสารวัตรทางหลวงปราจีนบุรีเขาก็จะมีการวางแผนในเรื่องของการเปิดช่องทางจราจรหรือว่าวางแผนบูรณาการว่าเอาโอเคจะต้องจัดรถยังไงเพื่อเร่งระบายออกมาเพราะว่าถ้าพ้นไปแล้วเนี่ยเข้ามาทางแยกเขตเอ่อทางด้านของแยกบ้านโคกอุดม
ครับ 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 อืม อือฮึ ครับ
ตรงเนี้ยชะลอตัวเล็กน้อยนะครับก็พ้นมาแล้วก็ไปแน่นอีกทีหนึ่งคือบริเวณแยกกบินทร์บุรีผ่านพ้นไปแล้วท่านใดออกเขาหินซ้อนไปฉะเชิงเทราก็ไม่มีปัญหาครับผม
อา คุณเอกลักษณ์สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
ลุงยามข้างบ้านบอกว่านางรองตอนนี้อ่วมอรไทย
ครับ นางรอง
ห้าไฟแดงติดหนึบ อืม เป็นไงอีกท่านบอกว่าเส้นทางชัยบาดาลเข้ามิตรภาพติดไหมครับ
นางรอง โอ้โห
อุยถ้าเข้ามิตรภาพแน่นอนอยู่แล้วฮะ
แน่นครับ
มาชนมิตรภาพเลยนะ
ใช่
คือเหมือน เหมือนแม่น้ำอ่ะ สายรองสายรองมารวมกันมาลองสายใหญ่
ครับ อืม
เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
หลายสายของภาคอีสานแล้วก็มาเข้าสู่เส้นของมิตรภาพเนี่ย
ถูกต้องครับ
มารวมกันบึ้ง ไม่ใช่แค่มิตรภาพติดนะฮะเส้นต่างๆที่จะมุ่งหน้าเข้ามาก็แน่นเหมือนกัน
ครับ ถูกต้องครับผม
โอเคอ่ะหมด
อ่ะยังไงเดินทางกันก็เพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
ดูแลตัวเองนะครับคุณผู้ฟังเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมใช่ครับ
ไปแล้วครับ ขอบคุณนะคร
ครัับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม